การตลาด อันนี้ครับเขาเรียกการตลาด เฟซ TikTok YouTube Facebook Instagram เพจ นะครับ Messenger นะพอการตลาดเสร็จแล้ว โยนเข้ามา ใน ไลน์ แอดนะครับ หรือ ไลน์ ส่วนตัว นะครับโยนเข้ามาในนี้นะครับ อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะฮะ หนึ่ง นะครับ สอง นะครับ สองนะนะ เข้ามาใน ไลน์ Open Chat นะครับ อันนี้คือ ไลน์ Open Chat นะครับ นี่เข้ามาในนี้นะฮะ นะครับสอง นะครับ จากนั้นก็ โอ พี พี ครับ พูดแผนเสร็จแล้ว นะครับ ก็โยนเข้าไปที่ ไลน์ Official Account นะครับ เพื่อสมัคร นะไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อสมัคร นะ